คุณชอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะคะที่พาแบบว่าแนะนำพวกเรามาที่ SUNDRY วันนี้ค่ะ
ครับ
คุณชอนคะทำไมถึงชื่อ SUNDRY คะ
จริงๆ SUNDRY มันเริ่มจากช่วงโควิดอะครับ ผมอยากทำโปรเจกต์เล็กๆ ก็คือหมูแดดเดียว เริ่มต้นจาก Sundried ก่อน แต่ว่าผมรู้สึกว่าคำนี้มันไม่สวย แล้วผมก็ไปหาอีกคำหนึ่งมาที่เรียกว่า SUNDRY จริงๆ คนคนไทยก็จะเรียกว่า Sundry แต่ว่ามัน SUNDRY แล้วภาษาไทยมันหมายว่าเบ็ดเตล็ดก็เหมือนตึกนี้ที่เป็น multi purpose มีสอง business ที่อยู่ในตึกเดียวกันครับ under concept ของ SUNDRY ครับ คอนเซปต์คือ Bangkok Contemporary ครับ ก็คือเป็นไลฟ์สไตล์ของคนชาวกรุง แล้วก็เป็นที่ที่รวมงานศิลปะ Art Fashion Music มาอยู่ที่ที่เดียวครับ แล้วก็เป็นสไตล์ของกรุงเทพ Bangkok
เข้ามานี่คือ ground floor โอ้โห
ใช่ครับ จริงๆ ชั้นหนึ่งตรงนี้มันเรียกว่า Sunrise Room นะครับ แต่ละชั้นของพวกเราชื่อจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
As the night go on ก็คือมันก็ขึ้นไปชั้น สอง ชั้น สาม ครับ มันก็คือเป็น sunrise to sunset นะครับ แล้วก็สีของแต่ละชั้นมันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆ ตามของพระอาทิตย์นะครับ ตรงนี้จะเป็น solo exhibition ของคุณสมพงษ์พานิชเลยครับแต่ว่าตัวไฮไลท์ก็คือจะเป็นตัว
ค่ะ
sculpture หก เมตร ที่ลอยอยู่กลางอากาศนะครับ ที่มันทำจากลวดเหล็กซึ่งทั้งคอลเลกชันนี้มันเรียกว่า illusion นะครับ มันเกี่ยวกับความหลอกลวงตาอะไรแบบนี้ครับ
อ่า
ขึ้นมาชั้น สอง ตรงนี้มันจะเป็น Sun Kiss Room นะครับ ในอนาคตจะเป็นห้อง private ที่ไว้สำหรับ conference meeting หรืออยากเป็น private dining แล้วก็อยากจัดปาร์ตี้แบบ แปดถึงสิบสอง คนครับ
อ่าเมื่อกี้เดี๋ยวบอกว่าชั้นที่สามเนี่ยเป็นชั้นที่เป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่สนใจ
ใช่ครับ
ค่ะ
ชั้น สาม จริงๆอ่ามันจะเป็นค็อกเทลบาร์นะครับ มันจะเป็นหัวใจหลักของตึกครับ แล้ว สาม กับ สี่ มันจะลิงก์กัน เพราะมันเป็นโซน another business แล้วจากร้านอาหารไทยทาปาสก็จะเป็นค็อกเทลบาร์นะครับ แล้วก็คอนเซปต์ของบาร์ก็คือเกี่ยวกับ urban lifestyle ของคนชาวกรุงนะครับ inspiration ของชั้นนี้ก็สีมันจะเป็น sunset นะครับ จะมีความม่วงความแดงอยู่บน
ค่ะ
ceiling นะครับ แล้วก็จะ interactive lighting อะไรประมาณนี้นิดหน่อยครับ จริงๆ ที่นี่ยังคงคอนเซ็ปต์เป็นค็อกเทลบาร์ครับ แต่ว่า Entertainment เข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะครับ เพราะผมรู้สึกว่าการที่จะดื่มค็อกเทลแต่ว่าไม่มี Entertainment สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันง่วง ผมก็จะมีfeature ดี เจทุกวันครับสำหรับค็อกเทลเมนูพวกเราจะมีอยู่ สิบแปด ตัวนะครับ แต่วันนี้ผมจะนำเสนอ Signature Cocktail ของพวกเราที่เป็นออยู่ใน chapter ของ Bangkok พวกเราก็ใช้วัตถุดิบที่เป็น exotic ของภาคใต้มาทำเป็นค็อกเทลครับ
Signature ของ SUNDRY นะครับที่เราจะทำกันวันนี้เนี่ยเราจะทำกัน สอง ตัว ตัวแรกที่จะทำนะครับ เราจะทำเป็นตัวภูเก็ตก่อน ตัวนี้ครับเราได้ingredient มาจากจังหวัดภูเก็ตเลยก็คือเป็นถั่วเขาควายที่เราได้มา หน้าตาของถั่วเขาควายก็คือเหมือนเขาควายจริงๆอะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ได้ไม่ได้กวนตีนนะ แต่ว่าเหมือนจริง ๆ แล้วค็อกเทลที่เราทำนะครับ เราทำเป็นสไตล์ Tiki cocktail ที่ clarify มานิดหน่อย เป็นสไตล์ horchata เราเอาถั่วมาปั่นกับตัวข้าวไร่ดอกนาครับ ด้วยเนื่องจากคอนเซปต์หลักของร้านเราอะครับ เราจะเป็น sustainability bar อย่างแก้วที่เราใช้นะครับ จะเป็นแก้วที่ทำจากกาบมะพร้าว แล้วก็เป็นถูกรีไซเคิลขึ้นมาใหม่ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ตัวภูเก็ตนะครับ ตัวที่สองนะครับจะชื่อว่า Corn and Butter นะครับ มาจากค็อกเทลที่ชื่อว่า Corn and Oil เราอยากเล่นกับเมนูที่ชื่อว่า Corn and Oil เราเลยเลือกที่จะใช้ corn จริง ๆ หรือข้าวโพดจริง ๆ เป็นการเอาข้าวโพดอะครับมาคั่วกับเนยน้ำตาลปกติเลยครับ แล้วเราเอาเข้ามา infuse กับตัวรัมค็อกเทลตัวนี้ก็เลยจะมีความ refreshing นิด ๆ แล้วก็เอ่อเป็น sweet forward นิดหน่อยครับ ตะกี้ที่เราใส่ลงไปนะครับก็ค็อกเทลที่นี่ส่วนใหญ่เราจะมีการ pre-mix ไว้หมดแล้ว หรือว่าเพื่อทำให้งานของเราเร็วขึ้น เพราะว่าเราที่นี่เราจะทำเป็น speed bar stir เล็กน้อยนะครับ ทางนี้จะตกแต่งง่ายๆเลยครับ เราจะใช้แค่ lime peel ในการตกแต่งเพื่อเพิ่มความ refresh ไม่ให้ drink เนี่ยรู้สึกว่าหวานจนเกินไปหรือเลี่ยนจนเกินไป เรียบร้อยครับ ได้แล้วครับ
แล้วก็พวกเราจะขึ้นไปถึงชั้น สี่ นะครับ ระหว่างขึ้นไปชั้น สี่ พวกเราก็จะมี artist permanent art installation ที่เป็นแบบพวก fine art ที่เป็นศิลปินของเบลเยียม แล้วก็ศิลปิน แอล เอ ครับ แต่ว่าตอนขึ้นมาชั้น สี่ ตรงนี้จะเป็นเรียกว่า Soleil Lounge นะครับ inspiration มาจากพระอาทิตย์นะครับ ก็คือจาก ceiling มันจะเป็น inspiration ของศิลปิน James Turrell นะครับ ที่จะเป็น light therapy ครับ แล้วก็จะเป็นห้องกลมประมาณนั้นนะครับ
ว้าว โอ้โฮ สวยจริง ๆ
landscape ของ Sundry ก็จะประมาณนี้ครับ จะไม่มีดอกไม้ ผมส่วนตัวผมไม่ชอบดอกไม้ ผมจะชอบอะไรที่มันเขียวฉ่ำครับ
อา ค่ะโอเค
ประมาณนั้น
สวยงามมาก ในส่วนของตัว อ่า Prop ต่าง ๆ ที่มานี่ก็คือเป็นไอเดียเป็นแบบไหนบ้างคะ?
ตัวอย่างที่ select มา มันมีความอ่า sustainability เข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนอ่า stool outdoor ตรงนี้ก็คือพวกเราได้ใช้เป็นอ่า recycle plastic เรามาอัดเป็น stool นะครับ แล้วสำหรับพวกแบบ lighting หรือที่เขี่ยบุหรี่ผมก็ select มาหาหาอะไรที่มัน complement กันนะครับ โดยให้มันให้ทุกอย่างที่นี่มันดูกลมกลืนนะครับเสน่ห์อย่างหนึ่งของ cocktail bar scene ครับ ตอนนี้มันคือหลังจากโควิดมันเริ่มเติบโตเร็วมากครับ แล้วก็จะมีขึ้นมาทุกที่ครับ business ใหม่ๆ ที่เป็นในพวก beverage นะครับ ก็จะหาอะไรใหม่ๆ ที่จะทำให้ experience มัน new อะครับสำหรับ Sundry นะครับ Sundry มันจะมีอยู่แค่นี้ตึก สี่ ชั้น จะไม่ใหญ่ไปกว่านี้ แล้วก็จะไม่เล็กไปกว่านี้ แต่ว่าอะไรที่พวกเราทำหลังจากนี้ที่จะเป็นอ่า development ของของแบรนด์นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ collaboration ส่วนหลัก อาจจะ collab กับ artist ศิลปิน guest chef หรือเป็น collaboration with head chef นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้
อยากพูดอะไรถึงคนที่สนใจแต่ยังไม่เคยมาหรือแบบเป็นยังไงบ้างคะลูกค้าต่าง
ครับสำหรับ Sundry นะครับ พวกเราเปิดทุกวัน แล้วก็มี ดี เจ session หลังจาก nine พี เอ็ม onwards นะครับ แล้วก็ค็อกเทลพวกเราค่อนข้างจะเป็น spirit forward เตือนนิดนึงว่าประมาณ สอง แก้วก็อาจจะเมาได้แล้วครับ แล้วก็ ค็อกเทลพวกเราจะเป็น experimental มาก ก็อยากให้คนที่มาที่ Sundry เปิดใจ แล้วก็ลองชิมค็อกเทลที่พวกเราจะมีครับ
ๆคุณชอนคะขอสามคำกับร้าน Sundry หน่อยค่ะ
ครับสามคำที่ describe Sundry ดีสุดนะครับ ก็จะเป็น sustainability vibes แล้วก็ Bangkok ครับ